สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศเก่าๆชิลๆนะครับกับ สถานีรถไฟธนบุรีนะครับเพื่อนๆ สถานีรถไฟธนบุรีนะครับก็มีอายุมายาวนานนะครับนับได้ว่าเป็นเส้นทางสายเก่าแก่นะครับ ตั้งแต่แรกๆที่เรามีเส้นทางรถไฟเลยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศนะครับก็สมัยนี้นะครับก็จะมีความเงียบไปหน่อยนะครับเพื่อนๆเนื่องจากการเดินทางนะครับในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็ไปใช้การเดินทางโดยรถทัวร์นะครับกันเยอะนะครับหรือว่าจะเป็น รถ ตู้นะครับเพื่อนๆรถโดยสารนะครับเป็นรถร่วมนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องบินนะครับเพื่อนๆหลักๆนะครับแต่เส้นทางการรถไฟเนี่ย มันจะได้บรรยากาศนะครับเพื่อนๆได้ feel แบบชิลๆดูบรรยากาศ ชุมชนสอง ข้างทางนะครับสองฝั่ง ที่รถไฟผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่น้ำลำคลองต่างๆนะครับที่รถไฟวิ่งผ่านนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็มีหลายเส้นทางเลยนะครับที่หลายที่ท่องเที่ยวเลยนะครับแต่ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งไทยและไทยด้วยนะครับ เดินทางกันนะครับก็จะเป็น สายเก่านะครับทางรถไฟสายเก่าเมืองกาญนะครับเพื่อนๆที่จะผ่าน อะไรอ่ะ สถานีต่างๆสุดคลาสสิกนะครับเพื่อนๆ ต้องลองไปสัมผัสนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็นะครับก็รอขึ้นไป เมืองกาญกันนะครับ ตู้นี้เลยนะครับเพื่อนๆรถทางรถไฟสายเก่าสัมผัสบรรยากาศแม่น้ำแคว เนี่ยครับตู้ก็สุดคลาสสิกนะครับเพื่อนๆจะมีทั้งตู้แบบตู้เดิมนะครับคือเป็นแบบที่นั่งไม้ หรือจะเป็นแบบที่นั่งแบบ วี ไอ พี คือเป็นแบบเบาะ เป็นตู้แอร์ก็มีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสุดคลาสสิกสมัยก่อนเนี่ยคนเนี่ยพลุกพล่านมากๆเลยนะครับปัจจุบันนะครับทางรถไฟก็ออกย้ายมาด้านนอกแล้วสมัยก่อนนะครับจะอยู่ด้านในสุดเลยนะครับก็จะอยู่แบบ เกือบติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับเพื่อนๆแต่ปัจจุบันเนี่ยย้ายมาตรงนี้หมดแล้ว แล้วก็พวกอู่ซ่อมโรงซ่อมนะครับก็ขยับขยายออกไปอยู่ ประชาชื่นนะครับตรงนี้ก็มีนะครับมันเป็นฝ่ายบำรุงนะครับแต่ก็ขนาดเล็กนะครับสมัยก่อนโอ้โหโรงโรงโรงซ่อมตรงนี้นี่ใหญ่มากๆ แต่ปัจจุบันนะครับเวลาเดินทางน้อยลงนะครับแล้วก็ขบวนที่ออกเนี่ยน้อยลงนะครับเพื่อนๆไปอยู่บางซื่อกันหมดแล้ว ตอนนี้นะครับบางซื่อเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับแถมของกินของอร่อยตรงนู้นนี่เยอะมากๆเดี๋ยวไว้ผมจะพาไปชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาหาของกินนะครับสำหรับตลาดรถไฟก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้ส สถานีรถไฟธนบุรีนะครับนี่ครับมาร้านนี้ก่อนเลยนะครับลองท้องกันด้วย ลูกชิ้นปิ้งนะครับมีทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับทั้งเอ็น ทั้งลูกชิ้นปลาหมึกนะครับหรือว่าจะเป็นไส้กรอกชีสนะครับไส้กรอกหนังกรอบนะครับ หรือจะเป็นไส้กรอกข้าวนะครับไส้กรอกข้าวนี่อย่างเด็ดเลยของโปรดผมเลยนะครับวันนี้ก็จัดไปสองไม้สำหรับไส้กรอกข้าวนะครับ ปลาหมึกสดๆก็มีนะครับเพื่อนๆทั้งปลาหมึกกรอบนะครับเป็นปลาหมึกกระดองนะครับหรือว่าจะเป็นหนวดปลาหมึกนะครับร้านนี้นี่อย่างเด็ดเลย เห็นร้านเล็กๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตอนเย็นนะครับเพื่อนๆ ไม้ก็ถูกๆเลยนะครับสิบบาททุกรายการ ดูครับเพื่อนๆเนื้อ ย่างไฟอ่อนๆนะครับยิ่งย่างถ่านอย่างนี้ด้วยนะครับย่างไฟอ่อนๆนะครับไม่เร่งไม่รีบนะครับเพื่อนๆข้างนอกกรอบๆนะครับข้างในร้อนๆย่างถ่านมันดีอย่างหนึ่งนะครับคือมันจะมีความระอุ มันจะร้อนและร้อนอยู่ได้นานนะครับไม่เหมือนกับย่างเตาแก๊สนะครับมันร้อนแค่ด้านนอกนะครับข้างในไม่ค่อยร้อนนะครับ แล้วมันจะมีความหอมกว่านะครับย่างด้วยถ่านนี่ครับน้ำจิ้มนะครับก็มีทั้งสูตร หวานอย่างเดียวก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นแบบซีฟู้ดนะครับวันนี้ก็จัดรวมไปเลยสองอย่างนะครับแซ่บๆไปเลย มาต่อกันอีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับร้านเมนูเด็ดๆนะครับข้าวกล่องนะครับยี่สิบห้าบาททุกเมนูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ สมัยก่อนนะครับก็จะขึ้นขายบนรถไฟนะ ได้เวลาออกก็รีบลงลงมานะครับเนี่ยซื้อไปทานก่อนขึ้นรถไฟนะครับเดินทางก็ไม่ต้องกลัวอดแน่นอนนะครับตลอดเส้นทางสมัยก่อนเนี่ยจำได้สมัยเด็กเนี่ยไปเที่ยวนะครับนั่งขึ้นไปเนี่ย มีของขึ้นมาขายเวียนกันขึ้นมาตลอดเส้นทางนะครับเขาจะสลับขึ้นนะครับแล้วก็ไปลงสถานีหน้านะครับแล้วก็ย้อนขึ้นจากสถานีหน้าเนี่ยกลับมาลงที่เดิมนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้เงียบเหงาไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆจากไปเยอะนะครับก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับยังมีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยเยอะอยู่นะครับ
กล่องละยี่สิบห้าบาท
แต่วันธรรมดานี่เงียบเหงามากๆนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะครับ
เยอะนะครับเนี่ยสามเส้นยี่สิบห้าบาท ก็ขนมจีบยี่สิบห้าบาทแค่นั้นเอง
ยี่สิบห้าบาทถูกมากๆอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับผักเน้นๆเลยนะครับแล้วดูขนมจีบนะครับกล่องละยี่สิบห้าบาท
สิบตัวสิบเอ็ดตัว นี่ครับถุงเบ้อเร่อเลย
ตกลูกละแค่สามบาทเอง
น่าจะสี่สิบก็เป็นกับข้าว
อ่าแกงถุงนะครับถุงละสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆอย่างเยอะเลย
เยอะอยู่นะครับ
ผมซื้อถ้าไปเนี่ยยังไงต้องแวะซื้อกับข้าวร้านนี้แหละครับถุงละสามสิบบาทเดี๋ยวนี้นะครับหาซื้อยากนะครับข้าวแกงถุงละสามสิบส่วนใหญ่ขั้นต่ำก็สี่สิบบาทแล้ว ถุงใหญ่หรือกับพวกแกงอะไรก็ห้าสิบบาทหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ยังสามสิบบาทอยู่เลยแล้วตักถุงเบ้อเร่อเลยนะครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับตัว
สามเส้นสามรสชาติ
อ่าเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวลุยสวนใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยยี่สิบห้าบาทดูครับมีต้องสามเส้น
น้ำจิ้มอย่างแซ่บ
มีผักกาดหอมนะครับให้แล้วก็
ผักหนึ่งใบ
ตัวน้ำจิ้มนะครับอย่างเด็ดเลยนะครับร้านนี้
น้ำจิ้ม
ทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
ไส้แน่นๆเลยนะครับ
นี่ครับขนมจีบหมูเน้นๆ
เก้าตัว โอเคอยู่เก้าตัว
แยกกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ตัวน้ำจิ้มให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเก้าลูกนะครับยี่สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ตกลูกหนึ่งประมาณสามบาทนะไม่ถึงที่ด้วยนะครับเพื่อนๆดูครับหนุ่มลูกใหญ่ๆด้วย
ตัวละ สามบาท
ก็จะเปิดขายนะครับตั้งแต่ตีห้านะครับสำหรับข้าวแกงเนี้ยก็แกงข้าวกล่องในยี่สิบห้าบาท เช้าๆนะครับบางคนมารับเป็นร้อยกล่องนะครับไปส่งต่อไปก็เดินขายต่อเนี่ยได้ได้ละห้าบาทแล้วไปขายต่อกล่องละสามสิบบาทได้ห้าบาทแบบเน้นๆแล้วนะครับร้อยกล่องก็ห้าร้อยบาทแล้วนะครับเพื่อนๆ กำไรง่ายๆเลยนะครับ แล้วเขาไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวนะครับโอ้โหข้าวกล่องเขาทำแบบหลายเมนูมากๆและดีเด็ดที่แนะนำของที่นี่เลยนะครับคือตัวผัดไทย
ไส้เน้นๆเลย เส้นเหนียวนุ่ม
ผัดไทยผัดได้ฉ่ำเส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆผมเคยนำเสนอไปแล้วตัวผัดไทยวันนี้แล้วก็เลยเสนอเป็นตัว เมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกับตัว ขนมจีบกันบ้างนะครับเพื่อนๆโหเมนูเขามีเยอะทั้งผัดกะเพรา ไก่หวานไก่เทอริยากินะครับหรือว่าจะเป็น หูหมูนะครับผัดพริกแกง กากหมูผัดพริกแกงนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นมาม่าผัดนะครับมาม่าผัดขี้เมากับข้าวเยอะนะครับเพื่อนๆสำหรับตลาดนี้นะครับเพื่อนๆมาเดินมาทานได้นะครับเมนูเป็นเป็นร้อยๆนะครับเพื่อนๆเวียนขาย กันแต่ละวันนะครับกับข้าวนะครับเขาทำออกเป็นช่วงๆนะครับช่วงเช้านะครับก็รอบหนึ่งหมดอันไหนทำเติมอันนั้นนะครับเพื่อนๆเมนูที่ต้องไปกินให้ได้คือตัวเมนูผัดไทยนะครับอร่อยมากๆนี่นะครับเป็นรถไฟนะครับเพื่อนๆกำลังรอที่จะออก คือขับมาเรื่อยๆเนี่ยแถวนี้เนี่ยชุมชนนะครับสมัยก่อนยิ่งเยอะกว่านี้อีกชุมชนเนี่ยมีตลอดสองฝั่งทางเลยนะครับสองฝั่งทางรถไฟเลย ทั้งบ้านเรือนทั้งคนเดินข้ามไปข้ามมารถไฟเนี่ยคนที่ขับเนี่ย ต้องมีสติและใช้แบบ พลังสุดๆเลยนะครับกว่าจะผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยกว่าจะหลุดจาก แถวตลิ่งชันไปได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับเนี่ยมาเจอกับรถที่จอดขวางทางรถไฟอีก
จอดก็เพราะว่าคนจอดรถ คร่อมทางรถไฟนะครับรถไฟเลยต้องจอด
คือเขาติดไฟแดงไงแล้วไปจอดคร่อมทางรถไฟรถไฟก็ต้องรอให้มัน ให้การเดินทางมันสะดวกปุ๊บเขาถึงจะขับออกไปไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆที่ชนกันบ่อยเพราะเป็นอย่างนี้แหละครับข้ามทางรถไฟแล้วไม่ค่อยจะดูกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆก็ขับตามกันไปเลย แถวนี้เขาจะใช้ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบสามสิบ มาผมว่าเพราะว่า แถวนี้นะครับเป็นชุมชนนะครับเขาใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับแถวตลิ่งชันเนี่ยพอหลุดออกมาจากตลิ่งชันนะครับก็จะมีเนี่ยรั้วสองฝั่งคราวนี้เขาก็เริ่มที่จะใช้พลังความเร็ว ของม้าเหล็กได้แล้วนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ